ทำเอาแฟนเพลงยุค เก้าสิบ เซอร์ไพรส์ไม่น้อย หลังเห็นโฉมหน้าของเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์กลับมาขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกครั้งในฐานะหนึ่งในสมาชิก สองพันสอง ราตรีในงาน GRAMMY X RS สอง เค Celebration Concert และนี่คือกลับมารวมตัวครบ ห้า คนในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียว และงานนี้สาวเจนนี่ยังพาสามีอั๋น ศราวุธ นวแสงอรุณและลูกสาวทั้งสามคนเอวาลีน เอลีน่า เอมิลี่ มาดูด้วยแต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะหลังเสร็จสิ้นงานนี้ เจนนี่ก็พาครอบครัวบินกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศอเมริกาทันที เจ้าตัวให้เหตุผลว่า Until next year see you BKK thank you for an amazing time like always ใครที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้แปลว่าไม่อยากเจอนะ รักกบกอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อวาฟาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เออีลีน่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อเมลี่ พาเด็กๆกลับไปเรียนก่อนคะ ทำเอาแฟนเพลงยุค เก้าสิบ เซอร์ไพรส์ไม่น้อย หลังเห็นโฉมหน้าของเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์กลับมาขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกครั้งในฐานะหนึ่งในสมาชิก สองพันสอง ราตรีในงาน GRAMMY X RS สอง เค Celebration Concert และนี่คือกลับมารวมตัวครบ ห้า คนในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียว และงานนี้สาวเจนนี่ยังพาสามีอั๋น ศราวุธ นวแสงอรุณและลูกสาวทั้งสามคนเอวาลีน เอลีน่า เอมิลี่ มาดูด้วยแต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะหลังเสร็จสิ้นงานนี้ เจนนี่ก็พาครอบครัวบินกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศอเมริกาทันที เจ้าตัวให้เหตุผลว่า Until next year see you BKK thank you for an amazing time like always ใครที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้แปลว่าไม่อยากเจอนะ รักกบกอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อวาฟาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เออีลีน่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อเมลี่ พาเด็กๆกลับไปเรียนก่อนคะ